คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกท่านที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหานะวันนี้เนี่ยก็ มาอยู่ในหน้าเกมใหม่ล่าสุดของทาง PG นะครับผมชื่อว่า Werewolf Hunt นั่นเองนะหรือว่าไอหมาป่านักล่านั่นแหละนะก็เรียกให้มันอินเตอร์หน่อยก็คือ Werewolf นะครับผมถ้าใครที่สนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่มไปดูตากันแตกหรือว่าเทคนิคการเล่นต่างๆของแต่ละเกมเนาะแต่ละค่ายนะครับผมบอกเลยว่าเยอะมากๆก็จัดได้เลยที่ตัวกลุ่มนี้นะครับผมเมื่อเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันสำหรับการเข้าตัวกลุ่มนะผมไปลองเล่นมาแล้วนะลองเล่นนิดหน่อยนะผมไม่ได้เล่นเยอะเนาะก็เหมือนทุกๆครั้งเนาะเกมใหม่ทุกรอบนะครับผมก็ไปลองเล่นครั้งแรกมาก่อนแล้วหาข้อมูลอาจจะเล่น50 บาท100อะไรเงี้ยไม่ได้เล่นเยอะนะครับผม ก็ไปลองดูละ <coughs> โดยตัวเกมแล้วนะก็ฟรีเกมเนาะอันนี้พูดถึงฟรีเกมก่อนเลยกัน4ตัวเท่านะ4ตัวในการเข้าฟรีเกม แล้วก็ฟรีเกมเนี่ยจะอารมณ์เหมือนกับต้นไม้ทองละกันถ้าเราไปยกแรคคูนเนี่ยบางคนอาจจะไม่เคยเล่นเนาะแต่ว่า ถ้านับจริงๆเนี่ยช่วงมาใหม่ๆเนี่ยผมว่าต้นไม้ทองน่าจะพีคกว่าเนาะน่าจะพีคกว่าแรคคูนนะก็น่าจะรู้จักต้นไม้ทองมากกว่านะครับผมก็ฟรีเกมประมาณนั้นเลยก็คือการจ่ายคูณนะครับผม <coughs> ก็คือเอาคูณมาคูณกับ bet เรานั่นเองนะ bet เราที่เล่นเนาะ แล้วก็ ในรูปแบบในการจ่ายของในฟรีเกมเกมนี้เนี่ย จะมีพระจันทร์อยู่3สีแล้วนะ ก็คือจะมีสีน้ำเงินเนาะเรียกสีฟ้าก็ได้นะสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองนะ ก็ โดยแต่ละดวงเนี่ยหน้าที่ไม่เหมือนกันนะในการจ่ายเนาะก็สีน้ำเงินเนี่ยจะ จ่าย ทุกช่องเนี่ย ช่องละ1นะครับผมก็คือคูณ1นั่นแหละนะแต่ว่าต้องเก็บเกรดให้เต็มด้วยนะมันจะมีเกรดอยู่ประมาณ 5-6 ช่องประมาณนี้แต่ผมไม่ได้นับนะครับผม <coughs> แล้วก็สีแดงเนี่ยก็คือถ้าเกรดเต็มเนี่ยก็ จะ อารมณ์มันเอ้ยในต้นไม้ทองไม่มีเนาะมันจะมีในแรคคูนนะครับผมที่ <coughs> เป็นตัวดาวกระจายที่เก็บคูณทั้งหมดเนี่ยมันรวมในช่องมันช่องเดียวนะครับผมแล้วก็ ตัวสุดท้ายเนี่ยสีเหลืองเนี่ยก็ จะช่วยในเรื่องเขาเรียกว่า สุ่มนะครับผมสุ่ม3ช่องเนาะก็คือเอาคูณมาบวกกันสมมติว่าเฮ้ยเรามีช่องหนึ่งเนี่ยที่เป็นคูณ5อย่างเงี้ยตรงนะมันก็จะเอา คูณ5เนี่ยมาบวกกันอีกทีก็จะเป็นคูณ10นะครับผมก็คือเอามาบวกกันนั่นแหละนะก็คือเอาตัวเท่ากันมาบวกกันเนาะ <coughs> แล้วก็รูปแบบหน้าเกมก็ปกติเลยไม่มีอะไรแล้วนะ คูณข้างนอกเนี่ยก็ อาจจะมีเนี่ยตั้งแต่คูณ2ยันคูณ20แค่นั้นโน่น ไม่มีอะไรเลยเกมนี้นะครับผมนะถือว่าเป็นเกมใหม่ที่ก็ เหมือนไปก๊อปเกมนู้นเกมนี้มาใส่นะนี่นี่นะผมซื้อฟรีให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมนะก็นี่นะบวก1อันนี้ก็จะสุ่ม3ช่องนะครับผมก็คือ double นะครับผมละ3พรายนะครับผมแล้วก็สีแดงนั่นก็คือรวม ทุกอันมารวมเนาะ <coughs> มาดูกันวันนี้เปิดฟรีด้วย750 บาท ยังไงซิยังไงซิ อุ้ยนี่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 ถือโอกาสได้บอกแล้วนะมีประมาณกี่ช่องเดี๋ยวนับดูก่อน1 2 3 4 5โอเค5ช่องอย่างที่บอกไปด้วยแล้วนะ ก็คือ5ช่องก็คือถ้าเกตเต็มเนี่ยเดี๋ยวมันจะจ่ายช่องละคูณ1นะครับผม <coughs> ทำหน้าที่เหมือนกับซองสีแดงเนาะ เอ้ยต้องเป็นซองทองดิตรงนะแต่ซองทองของต้นไม้ทองเนี่ยมันจ่ายทุกรอบไง คือมันจ่ายแบบเรื่อยๆคูณ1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 เรื่อยๆแต่เกมนี้มันต้องรออันนี้เต็มมาตรงนะ <coughs> ถามว่าเงื่อนไขยากไหมผมว่ายากนะแต่เท่าที่ลองไปเข้ามาเนี่ย เฮ้ยพอมาเล่นจริงไม่ยากเว้ยทุกคน ไม่ยาก พอช่องเกตเนี่ยผมว่าถ้าต่อรอบนะถ้ามันลงมารอบหนึ่งนะ มันจะเต็มได้ประมาณ2รอบอะ เต็มที่ก็ประมาณรอบ2รอบประมาณนี้แหละ <coughs> ถ้าแบบสวยสุดๆก็ 3-4 นู่นนะนู่นนะ <coughs> ถือว่าฟรีเกมรอบนี้เจ๊งนะ ซื้อไปเจ๊ง มาแล้วนะเป็ด20ต่อ อัน <coughs> นี้เปิดเทอร์โบแล้วเนาะ <coughs> อยากให้ free game ธรรมดาเข้าเหมือนกันเนาะนะ ก็เล่นแล้วแบบ <coughs> ยากมากเนาะนะ ที่มันจะเข้า free game เองอะเนาะ คือมัน4ตัวด้วยแหละนะ PG เปลี่ยนบ้างก็ได้ แค่ free game 3ตัวพี่ก็แข็งแข็งแล้วอันนี้มา4ตัวนี่บอกเลยว่าโห คือยากมากแล้วนะและยิ่งเป็นเกมที่จ่ายโหดเนี่ย ก็คือใน free game อ่ะมันจะจ่ายดีกว่าข้างนอกอยู่แล้ว มันก็ต้องเข้ายากเป็นธรรมดาแล้วนะ แค่ scatter มือ4ตัวก็เข้ายากแล้วนะแล้วมาเจอแบบ free game ที่เป็นตัวคูณเนี่ยมาคูณกับ bet ที่เราเล่นเนี่ยยิ่งยากเข้าไปอีก <coughs> scatter 2ถ้าเป็นปกตินี่ลุ้นตัวที่3นี่คือน่าจะมาแล้วนะเมื่อกี้ที่ช่องว่างเกือบครึ่งกระดานนะ คูณ8 แม่โอ้โหเดี๋ยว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  free game 3ตัวเมื่อกี้มึงลงมาปึ้งหน้ากระดานรีใหม่ลงมาอีกปึ้ง แล้วไม่มี free game ให้เราเลยนะ <coughs> ไม่คิดจะเข้าให้เลยนะเมื่อกี้นะ แล้วคือตั้งแต่กดมาเนี่ยผมยังไม่เห็น <coughs> มาลุ้นตัวที่4เดี๋ยวค่อยพูดดูนะ <coughs> ไม่ต้องเดาเลย คือตั้งแต่กดมาเนี่ยไม่เห็น big win mega win รางวัลก้อนโตอะไรไม่เห็นมีเลยนะ แต่เล่นมา bet 20 bet โอ้โหนี่ bet 20นะเว้ย มึง combo แบบตัวแบบกากๆเนี่ยสัก ไม่กี่ตัวแล้วนะโดนคูณนิดๆหน่อยๆก็แตกหนักแล้วอะ ดูมันดิ20 บาท <coughs> มีคูณไหมลุ้นฟรีก่อน มาเหอะมาเหอะมามามาโอ้โห10 ช่อง 10 ช่องฟรีไม่ลง <coughs> กูซื้อก็ได้วะเงี้ย มาแล้วนะ ไหนๆก็ไหนๆละนะเล่นเองไม่ลงก็ซื้อแม่งเลยนะครับผมหมดก็คือหมด โอ้ย5ตัว5ตัวหรือ6เมื่อกี้1 2 3 4 5 6โอ้โห scatter 6ตัว เอาแล้วว่ะตอนนี้ลุ้นแค่พระจันทร์อย่างเดียวแล้วนะ <coughs> มาเปล่า สีน้ำเงินมาก่อน สีฟ้าก็ได้อะสีฟ้า อุ้ยสีฟ้ามา2ว่ะไม่เคยเห็นทุกคนอันนี้ ปกติจะเป็นสีอื่นมานะ อันนี้สีฟ้า2ได้ลุ้นแล้วแบบนี้พี่ บอกเลยจ่ายคุณแบบนี้ก็มันนะ ทำเป็นเล่นไป อย่าเพิ่งหมดก่อนแค่นั้นแหละทุกนะ คือถ้ามันจ่ายมาแต่ละช่องเนี่ยจ่ายมาเรื่อยๆเนี่ยยังไงถ้าไอ้นี่เต็มเนี่ย โหดอยู่แล้วนู่นนะ คือถ้าแม่งยิ่งมีสีเหลืองมานะบอกเลยว่าโอ้โหคูณกันแบบ บันเทิงอะ <coughs> ผมว่าหมดก่อนวะ ผมว่าหมดก่อนพระจันทร์สีอื่นจะมาวะ ชัวร์เอ้ย ได้อยู่ นี่จ่ายก่อนนี่จ่ายก่อน มันน่าจะจ่ายพร้อมกันน่าจะมันนะนะ เอ้ยมันเหลื่อมไปนิดเดียวเว้ย ก็ถือว่าได้2ต่อแล้วกัน ไอ้นี่ต่อหนึ่งอันนั้นต่อหนึ่งนะครับผมคนละรอบไป โอ้ยมันฆ่าไม่ตายจริงๆโอ้โหมาอีกแล้ว เต็ม ถ้าหมุนอีกรอบนึงก็ข้างบนเต็มนะครับผม ก็ปึ้งเข้ามา <coughs> หลักพันแล้วนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปแล้วนะ ถึงปะถึงนะผมว่าถึงนะ ถึงโอ้โห 1,200 1,300 1,400 1,480 บาทโอเคซื้อมาเนี่ยได้ เกือบครึ่งเลยนะแต่ว่าทุนเรา 2,000 กว่าบาทอะ ก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีนะครับผม <coughs> หรือว่าเราเล่น bet น้อยๆแล้วลองโยกไปซื้อฟรีสูงๆไหม ต้องลองโน่นนะ bet น้อยๆนะ bet หนึ่งนะผมกด bet หนึ่งเลยนะ กด bet หนึ่งไปสัก10ทีแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อฟรี bet 20นะครับผม 1,500 วัดใจไปเลยเหลือ300 บาท <laughs> วัดใจไปเลย <coughs> ประมาณนะครับผมไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะ ไม่ต้องแบบโอ้ บอก10ทีกันหลังนับกันแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่เอานะ คือคำนวณในใจก็ได้ว่าเอ้ยประมาณ10ทีละ20ทีละก็มา ถึงคราวของพระเอกของเราวันนี้แล้วนะ 1,500 บาทไป เหลืออยู่330ไปเล่นเบ็ดรายได้วันนี้นะแต่ก็เล่นได้เยอะนะผมว่าประมาณ300กว่าบาทนี่ก็เล่นได้เยอะละ นะ bet 5 bet 3 bet 10 bet 7เนี้ยเป็น bet ไขว้ที่ผมแนะนำนะครับผมก็ลองไปเล่นดูได้เทคนิคนี้นะ อุ้ย ประจันเปิดเลย รีบมาก่อนรีบได้คูณก่อน สวย เป็นเกมใหม่ที่ในความรู้สึกผมนะว่าโอ้ยมาแล้วนะ ได้โชว์ให้ดูแล้วแหละว่าสีเหลืองหรือสีทองเนี่ยมันทำหน้าที่ยังไง นะ <coughs> คือพูดปากเปล่ามันอาจจะไม่เห็นชัดอะไรเงี้ยนี่ ปึ้งเข้ามาเป็น2อันนี้จ่ายแต่1จ่ายแต่1แล้ว3กูอยู่นี่เพื่อน มันลงแต่1เลยนะ ได้อยู่ นึกว่าจะเจ๊งแล้ว อุ้ยเป็นเกมมาใหม่ที่ฟรีเกม เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> ทำไปเล่นไปแล้วนะ สวยรอดอยู่ ยังไงขอสักตัวหนึ่งอ่ะขอสีแดงก็ได้อ่ะ ที่จริงเอาจริงๆนะเอาตรงๆนะนะผมชอบสีแดงมากกว่าว่ะ ผมรู้สึกว่าสีแดงอ่ะ ถ้ามาช่วงกลางๆลึกๆเลยอ่ะผมว่าโหดมากนะ มันเอาคูณทั้งหมดเนี่ยมารวมกันในที่ตัวมันตัวเดียวเท่านั้น แต่ว่าสีทองเนี่ย ก็ดีเหมือนกันก็คือเอาตัวนู้นตัวนี้มาบวกกันอะไรเงี้ย <coughs> บวกแต่ว่าถ้ามันบวกตัวถูกๆนะมันไปสุ่มโดนแบบเนี่ยพวกบวก2บวก3เงี้ยมันก็ นิดเดียวเท่านั้นไม่เยอะ <coughs> เอาแล้วเว้ย แล้วมันต้องลุ้นให้เกรดเต็มด้วยนะอันนี้มันยากตรงนี้แหละ โหเรียบร้อย <coughs> 250 พันกว่าบาท ซื้อไป1,500จ่าย1,100ซื้ออีกรอบเลยละกันมาเหลือ10 บาท <laughs> หมดก็หมดเท่านั้นไม่เป็นไร เกมใหม่เรารู้อยู่แล้วว่าเล่นรอบแรกเนี่ยมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับผม อันนี้คือรอบแรกหมายถึงว่ารอบแรกที่เล่นแบบ จริงจังเต็มที่นะครับผมนะแต่ว่า ถ้าบอกว่าเอ้ย นับรอบแรกแบบนับทุกจำนวนเนี่ยผมเล่นไปประมาณ50กว่าบาท50กว่าบาทฟุกเข้าฟรีไปรอบนึงนู่นนะ <coughs> ก็เลยสามารถบอกทุกคนได้นะครับผมว่าเอ้ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ <coughs> ไปนู่นนะ 1,500 บาทรอดไม่รอด ไม่น่าจะได้ นั่นไงนู่นนะจบ360 บาท ซื้อ1,500นู่นแม่งเอ้ยเกม คือผมกดจนแบบท้อแล้วนะฟรีเกมแม่งก็ไม่เข้านะ เงียบกริบดูนะ คอมโบตั้งแต่เล่นมายังไม่เห็นแบบ รางวัลก้อนโตจากข้างนอกเลยนะ ตรงนั้นเหลือ4 บาท ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับผม